สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วครับ เนี่ยครับ ผลที่ได้ในช่วงที่ลูกกำลังโตขยายผลนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ คือทุกคนก็มีความชื่นใจมากนะครับแบบว่าลูกสวย พ่อก็ดูแลเป็นอย่างดีครับ ก็ถือว่าใช้ได้ คือเป็นแปลงที่เราปลูกผักมาก่อนนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกเมล่อน นี่นะครับ ขนาดผลยังไม่รู้นะครับว่าขนาดผลแค่นี้โตช้าไปนะครับ นี่ครับพ่อก็ต้องยกตาชั่งมา ผลก็พอดูได้นะครับ ทุกอย่างยังดูดีอยู่ใบต่างๆ พี่สาวก็มาถ่ายรูป พ่อก็ชั่งอย่างนี้ครับ <laughs> เพื่อนก็บอกว่าซื้อตาชั่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับพ่อก็ชั่งไปเรื่อยๆ อันนี้พี่สาว ผมก็บอกให้พี่สาวช่วยทำท่าให้หน่อย ก็ได้แบบนี้ พ่อก็ดูแลนะครับ คือปลูกนี้ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องรากเน่าโคนเน่าอะไรเท่าไหร่นะครับ ทุกคนดีใจหมดเลยว่าเมล่อนของเราเนี่ยมันสวยงามมีขนาดผลดีอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่มีความเข้าใจว่าในระยะนี้ปลูกมาได้ 20 วันน้ำหนักต้องประมาณไหนนะครับ หลังผสมเกสรได้ 20 วันน้ำหนักต้องแค่ไหน อะไรยังไงงี้เรายังไม่เข้าใจ ก็หาข้อมูลน้อยศึกษามาน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เริ่มมีลายนะครับ เมล่อนเริ่มสร้างลาย เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับต้นของเมล่อนและก็ผลนะครับครับ ก็มาถึงวันที่ <laughs> ผมกลับบ้านไปเจอนี่ครับ ไม่มีต้นเมล่อนแล้ว นี่แฟนนะครับ มาเป็นนางแบบให้ ใบอย่างกระมุ้งเลยครับ แมลงเข้ามากินทำลายเต็มไปหมด ซึ่งเป็นด้วงเต่าแตงแล้วก็อีกหลายชนิดที่มากินเมล่อนของเรานะครับ อันนี้เนี่ยครับ ให้ดูภาพ <laughs> อันนี้พ่อถอนไปแล้วนะครับว่ารากเน่าต้นเหี่ยว หาข้อมูลใหญ่เลยครับ เหี่ยวเขียวอะไรต่างๆนานาก็หาไปเรื่อยๆที่จริงก็คือรากเน่านั่นแหละครับ อันนี้ผลครับพันแสนหวานก็หน้าตาดูดีนะครับ อันนี้ลูกที่ใหญ่ที่สุดครับ1โล9ขีดตอนนั้นนะครับ พ่อก็ดูแลต่อไปเรื่อยๆนะครับ ภาพอาจจะสั่น นิดๆนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วย คือหลังจากผ่านมาหลายวันแล้ว มาดูกันนะครับว่า ผลเป็นยังไงนะครับนี่ครับ อันนี้ภาพจาก Facebook ของ เพอร์เจอร์ ครับเป็น Facebook เพจผมเอง ก็นี้นะครับโหลดมาภาพอาจจะดูไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับลืมถ่ายเก็บไว้ นี่ครับ เน่ากันเป็นแถวๆพ่อก็ถอนออกไปผมมาทำงานกลับไปอีกทีหมดแล้วครับ <laughs> อันนี้ลูกที่เกิดจากต้นเหี่ยว คือน่าจะเป็นที่รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็คือหมดเลย ตรงแปลงร่องนั้นทั้งร่องนะครับแบบเป็นต้นนี้ต่อต้นนี้ อันนี้คือลูกที่ไว้2ลูกนะครับไว้ได้ประมาณลูกละ8ขีดกับ8กับ9ขีด แล้วก็เดี๋ยวผมกับพ่อจะผ่าวัดความหวานให้ดูนะครับในวันนั้นที่ในเฟซฝากไปติดตามที่เพจเพอร์เจอร์ได้นะครับ เนี่ยครับผ่าวัด กันตอนนั้นเลยนะครับในวันนั้น พูดถึงว่าความหวานก็ วันนั้นวัดได้มาก็12ครับครั้งแรกวัดได้12วัดอีกทีหนึ่งก็ได้ประมาณ13อย่างนี้แหละครับ ก็คือผ่าที่ต้นนะครับ ไม่มีปุ๋ยหวานอะไรทั้งสิ้น ใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ พ่อก็ผ่า วัดไปครับ พ่อก็ผ่า เดี๋ยวเอามาวัดนะครับอันนี้ลูกที่เหลืออยู่ที่ต้นยังแข็งแรงอยู่นะครับไม่เหี่ยวไปซะก่อน เมล่อนเป็นอะไรที่ น่าเสียดายมากนะครับลูกโตเป็นกิโลครึ่งนี้ เน่าเสียหายได้ คนที่ปลูกต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ได้มาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็ลองวัดดูนะครับ <laughs> พอเขาผ่าแล้วตักมาชิมดู ทำหน้าแบบเฮ้ย หวานไม่หวาน ปาดตรงคิดไส้ออกพ่อเอาไปกิน ทีนี้ก็ปาด อีกทีนะครับ เพื่อเอามาวัดความหวาน เวลานั้นยังไม่ถึงเวลาเก็บนะครับ ก็มาวัดกัน นี่นะครับ มือพ่ออาจจะเค็มด้วยมั้งครับตอนนั้น <laughs> ก็เลยได้มาแค่12 ตอนแรกนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คือวัดตอนแรกได้12วัดเนี่ยครับได้12แล้วก็วัดอีกทีหนึ่ง ได้13กว่าๆ พอวัดมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ13กว่าๆเนี่ยครับ ไม่ถึง14ครับ สรุปนะครับก็ปลูกเมล่อนแบบไม่มีความรู้ ปลูกกันไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เมล่อนนะครับเมล่อนนี้ขายได้ไปประมาณ 2,000 บาทโดยที่ขายกิโลละ100 บาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ บางลูกที่เราขายไป ก็ต้อง ยังไงดีครับขายไปแล้ว มันไม่สุกเขาไปเก็บไว้แล้วมันเน่า 3-4 วันแล้วมันเน่านะครับ ก็ต้องส่งลูกใหม่ไปให้ ลูกคนไหนที่ไม่พอใจเรา คืนไปอีกลูกนึงเลยครับเคลมเลย ก็มีการที่เคลมไปประมาณ 3-4 ลูกเหมือนกันนะครับ คนที่เคลมไปก็ 3-4 ลูกแต่สำหรับคนที่ประทับใจใน ผลเมล่อนที่สุก จากการที่ปลูกในดินแล้วสุกเป็นอย่างดีครับสุกจริงๆไม่ได้เหี่ยวนะครับ ก็อร่อยมากครับ กินแล้วมีความอร่อย หอมแล้วก็มีความ แน่นอร่อยมากครับ แสนหวานที่ คือผมว่ามันอร่อยนะครับ อาจจะเข้าข้างตัวเองนะครับ เพราะเราปลูกเอง สรุปคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เมล่อนปลูกไม่ง่าย แต่ปลูกได้ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ ยิ่งปลูกโดยวิธีการที่ไม่ใช้เคมีด้วยแล้วนี่ยิ่งน่าประทับใจมากเลยครับ เวลาเรากินเข้าไป พ่อแม่เรากินลูกหลานเรากิน ญาติพี่น้องเราได้กิน หรือคนที่ซื้อ ของเราไปกินนะครับ จะมีความ เพลิดเพลิน ไร้ข้อกังวลใดๆทั้งสิ้น แต่มันมีความยากตรงนั้นแหละครับ ยากที่เราจะปลูกให้มันได้มา อย่างที่เราหวังไว้มันยากจริงๆครับ ปลูก100ได้20ลูกอย่างนี้นะครับ สรุปว่าเมล่อนที่เราปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้เคมีเลยนะครับ คือจะพูดว่า ไม่ดีก็ไม่ได้หรือยังไงก็ไม่ได้นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ คือเราขาดความรู้มากกว่านะครับ แล้วการปลูกเป็นแปลงยาวๆติดกันเนี่ย บางทีถ้ามันเป็นโรค มันก็จะเป็นหมดแปลงเลย เหมือนอย่างในภาพที่เห็นนะครับ ฉะนั้น ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ เขาถึงได้บอกว่า เป็นผู้ปลูกเมล่อนมือสมัครเล่น นะครับ เราต้องค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ สรุปแล้วเราได้รู้ว่าการปลูกเมล่อน มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถามว่ายากไหม ก็คงไม่ยากเกินความพยายามที่จะปลูกได้นะครับ เราต้องพยายามปลูกและสู้ต่อไปนะครับ มีเมล่อนที่ปลูกบนดาดฟ้า เดี๋ยวจะเอามาให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปเดียว EP เดียวอันนั้น แล้วก็เมล่อนที่บ้านพ่อ ก็จะมีอีกครับ พ่อปลูกในถุง คราวนี้เราปลูกในถุงเพราะกลัวว่าเชื้อต่างๆมันจะลามไปในต้นอื่นนะครับ ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝาก ติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเมล่อนบนดาดฟ้าครับ เมล่อนบนดาดฟ้า แล้วจะมาให้ชมครับ เป็นพันธุ์คีโมจิฮามิ กาเลียครับ3สายพันธุ์ที่ปลูกบนดาดฟ้าของที่ทำงานผมเองครับ ไม่ได้กลับบ้านก็ปลูกที่ทำงาน เอาปุ๋ยมาจากบ้านพ่อนี่แหละครับ เอามาปลูกไว้ เดี๋ยวมีภาพให้ดูเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ